สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอเมนูไก่กับมันฝรั่งผัดเนยนะคะ อาหารคลีนง่ายๆ ใช้วัตถุดิบเพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้นเองนะคะ สันในไก่ 2 ชิ้น หัวหอมใหญ่แล้วก็มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งนี้ก็จะนำมาหั่น แล้วก็ไปต้มให้สุกเลยนะคะ ก็หั่นเป็นลูกเต๋านี่แล้วแต่เนาะ ใครจะชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ตามสบายเลยนะคะ เราก็จะนำไปต้มเนาะ หอมหัวใหญ่นี่จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วกัน สำหรับไก่เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าสันในไก่นะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้เลยค่ะ เอาหนังออกนิดนึงนะคะ เอา เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย เส้นเอ็นตรงเนี้ยนะ มันจะเหนียวมากๆเลย หั่นออกก่อนแล้วกัน แล่เส้นเอ็นตรงนี้ออกก่อนเนาะ มันเหนียวเวลาเคี้ยว เคี้ยวไม่ออก เส้นเอ็นเส้นนี้ค่ะ เหนียวมากๆเลยนะ ไก่นี่ก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เพิ่มรสชาติด้วยเกลือ พริกไทยป่น ไก่นี่มันจะออกเป็นแห้งๆเนาะ จะใส่น้ำมันหมักไปด้วยแล้วกัน ใครที่มีน้ำมันงาก็ได้นะ แต่อันนี้ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ มันฝรั่งนี่นำมาต้มนะคะ ใส่เกลือลงไปหน่อย สุกแล้วนะคะ มันฝรั่ง ประมาณนี้นะ นำไก่ลงมาจี่ในกระทะนะคะ ก็คือทอดให้เหลืองก่อน ในนี้เนี่ยใส่น้ำมันไปนะคะ มันก็จะประมาณว่าเราเอามาทำให้สุกก่อนนะคะ สุกแล้วก็ตักพักไว้ก่อนนะคะ ผัดหัวหอมนะคะ ผัดหัวหอมกับเนย หัวหอมใหญ่กับเนยให้หอมก่อนเนาะ เวลาเราทำอาหารประเภทนี้เนี่ย ถ้าเราใส่หัวหอมเนี่ย หัวหอมใหญ่แบบนี้นะคะ มันจะเพิ่มความหวานนะ เสร็จแล้วก็นำมันฝรั่งที่เราต้มสุกแล้วนะคะ เอาลงมาผัดรวมกันเลย เพิ่มเกลือ แล้วก็พริกไทยอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็นำไก่ลงไปผัดรวมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จัดใส่จานได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกจานหนึ่งที่เป็นอาหารคลีนง่ายๆนะคะ แล้วก็อิ่มด้วยนะ ทานแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะ ทานอร่อยด้วยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ